สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนต์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นคานที่แขวนใน ลักษณะนี้นะครับในมุมหกสิบองศากับ แนวดิ่งนะครับ แท่งไม้สม่ำเสมอนะครับน้ำหนัก W นะครับน้ำหนักก็ลงกึ่งกลางนะครับยาว L นะครับ ยาวทั้งหมดนี่ L นะครับ ยาวทั้งหมดนี่ L นะครับ ผูกเชือกที่จุด B ระยะ เอ บี นะครับเท่ากับสองส่วนสาม ก็คือระยะ A ถึง B นะครับคือสองส่วนสาม L อ่าระยะนี้นะครับ อ่าจงหาแรงตึงในเส้นเชือกคือคือแรง T นะครับแรง T ก็ออกจากวัตถุเสมอคือแรง T ตัวนี้ แล้วก็ W นี่ลง ที่ L ส่วนสองนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของความยาว L ใช่ไหมครับน้ำหนักลงกึ่งกลางเสมอนะครับ ถ้าเป็น แท่งไม้สม่ำเสมอนะครับอ่า เรามาดูมุมนี้ก่อนดีกว่านะครับมุมนี้คือกี่องศานะครับ สามเหลี่ยมคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแสดงว่าตรงนี้ต้องหกสิบ เพื่อเดี๋ยวเราจะใช้ในการแตกแรงเสมอในการใช้มุมในการแตกแรงนะครับ ส่วน W นะครับเราก็ต้องทราบตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นมุมแย้งใช่ไหมครับ เส้นนี้เส้นนี้กับเส้นนี้เห็นไหมครับ อันนี้ W นะครับ มุมนี้ก็หกสิบ อ่านะครับดังนั้นอันดับแรกเราก็ต้องแตกแรงเพื่อ เอ่อเราจะใช้จุดหมุนนะครับจุดนี้ ดังนั้นแรงก็ต้องตั้งฉากกับระยะทางระยะทางคือสองส่วนสาม L กับ L ส่วนสองเนี่ยนะครับดังนั้นเรามาดู T ก่อน T cos นะครับ อ่านี่ก็เป็น T cos อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งแนวของแรง T cos นี่จะผ่านจุดหมุนใช่ไหมครับ เราจะไม่คิด อ่าส่วนที่ sin หกสิบเนี่ยเราจะเอานะครับ ขีดสองเส้นนี้แปลว่าแรงนี้เราไม่คิดละ ก็จะเหลือแรง T sin หกสิบกับ T cos หกสิบ T cos หกสิบผ่านจุดหมุนเราไม่คิดนะครับ ส่วน W เราก็มาแตกนะครับแตกเป็น W sin ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะใช้ W เท่ากับ เอ็ม จี ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ซ้อนทับกันนะครับ เป็น W cos หกสิบ ซึ่งผ่านจุดหมุนเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดนะครับ แรงนี้เราแตกมาแล้วก็ไม่คิด ดังนั้นคือเห็นไหมครับว่าเราจะได้นะครับ จุดหมุนอยู่ตรงนี้ แรงคูณกับระยะทางเห็นไหมครับตั้งฉาก อันนี้ M ตามแรงคูณกับระยะทางตั้งฉาก คือ M ทวนนะครับ คือวัตถุมันสมดุลต่อการหมุนนะครับ ดังนั้นซิกมาโมเมนต์รวมต้องเป็นศูนย์นะครับ หรือจะเขียนว่าซิกมา M ตามเท่ากับซิกมา M ทวนก็ได้นะครับ M ตามก็คือเห็นไหมครับนั่นจะเป็นตัวนี้แรงคูณกับ แรงคูณกับระยะทางตั้งฉาก L ส่วนสอง ซิกมา M ทวนเห็นไหมครับแรงคือ T sin หกสิบ คูณกับระยะทางตั้งฉากใช่ไหมครับ สองส่วนสาม L นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ตัดนะครับตัดตรงนี้ ตัด L ได้คือสองฝั่งต้องอยู่ ตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วก็ มันต้องมีในทุกพจน์นะครับถ้ามันบวกกันก็ต้องมี L อีกตัวด้วยนะครับ อ่า อ่าทีนี้นะครับเราจะต้องการหาตัว T นะครับ แล้วก็ย้ายนะครับ สองตรงนี้ตัดไม่ได้นะครับมันอยู่คนละตำแหน่งนะครับมันอยู่ข้างบนกับข้างล่างตัดไม่ได้ อ่าไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบตัดได้ด้วยนะครับ อ่าก็จะเป็น ย้ายก็ย้ายสามไปคูณนะครับย้ายสามส่วนสองไปคูณ อ่า W แล้วก็อย่าลืมเหลือหนึ่งส่วนสองอันนี้ด้วยนะครับ เท่ากับ T ดังนั้น T เท่ากับ สามส่วนสี่ W นะครับ นิวตันนะครับหน่วยเป็นนิวตัน โอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ